ห้าอีกทีนี้
ไหนเอ้ยมายัง รับร้อยยังไงนะเฮ้ย
ได้กำไรร้อยยี่สิบ
เอาดีไปได้มาแล้ว
โอ้ยอยู่กับเจ้าอีกสามร้อย
อืม
ห้าสามอีก
จากเสียได้แล้ว
โอ้บวกหลายแล้ว
ได้บวกหลายแล้ว
ได้เลย
เดี๋ยว
บวกอะไรนั่นหรอ
พันกว่าบาท
ว้าว
แล้วขาดทุนไปเงินสองพันอยู่มอมันนั่นเลย
หืม
จัดไปพี่วัน
ห้าคือเก้าอีกนี้ไปทางไหนหลอด ห้าสี่เอาดีกว่ามั้ง
ยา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 
ห้าหกหรือเปล่าวะ
ห้าสี่ดีกว่าห้าสี่อะไร
อยู่ไหนกูเสีย เนี่ย
นี่ต้องนี่
กระเป๋าจะขาดตัว
ห้าต่ำห้าสูง มึง
ค่ามึงเท่าไหร่นะ สามร้อย
สามร้อย จะขาดแล้ว
ห้าสูงสามใบกูใส่ห้าสี่ดีกว่า
จัดไป
ใส่ห้าสี่ดีกว่าเอากี่ใบเลยนับก่อน
สามร้อยพอดีเลยแบงค์ร้อยนะ
เอามาเล่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองร้อย สองร้อย
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
มักไอ้สดไปเฮ้ยเนี่ย
ห้าสี่สองเอา
ติงสูง
อืม อืม
เนี่ยมันตกมาแล้วนะใบนึงนะอยู่ข้างหลังนะ
ยังไหนแบงค์พันแล้วนะ
โอ้
เนี่ยป้องกันไว้ยิ่งยิ่งกว่าโควิดอีก สกูแป้งป้องกันกระตังนะ
เอา
เต็งสูงเนี่ยตัว
ครับ
เอาเต็งสูงร้อยหนึ่งเลยให้ใส่ห้าสี่ดีกว่าเอา
มาเปิด
อย่านับแล้วก็ไม่จ่ายกูก็ล้อกระตัก
โอ้ยสามร้อยนี่เนี่ย
มันไม่ได้ดอกเจ้าติดเอา
แข็ง
แข็งนะ
ห้า
สองห้าต่ำ
เอ้ย
ห้าสูงห้าต่ำ
ห้าสามสอง
ห้าสี่สองโดนนี่มันได้ได้จังวะโอ้ยเนี่ยห้าสอง
กินได้ดิเนี่ย
ห้าสามสองอีกโอ้ยกูไปใส่ห้าสี่หลายโพด
อ่ะ
ห้าสี่สองไหม
ยัง
นี่เขาตุ๊ดแข็งนี่สามสอง
อืม
สามร้อย
สามร้อย
ไม่เอามาตัว
ไม่
ตัวเดิมได้ยังไงเว้ย
เดิมเลยนะ โคตรเทพเลยอ่ะแต่ว่าเจ็บหน่อย
ไฮโลสองร้อย อ๋อแบงค์ร้อยอยู่ในมือน่ะปล่อยลงมาตัวร้อยหนึ่ง
ไหน ไหน
อืม
สี่ร้อย
เออ แกไปเจี๊ยบมันนู่นน่ะนะสี่ร้อย
มีแบงค์ร้อย
ก็แบ่งห้าร้อยเลยมีทอนร้อยนึง
เดี๋ยวตอนไหนเอ้ยตังเต็มมือ
อ่า
เออเนี่ยทอนร้อยนึงเนี่ยน่ะ
อืมตามเต็มมือ
เออ
ไม่กูกับมึงนะเว้ย
มานี่สามร้อย
อ่าอ่าอ่า
นี่เขามันไม่ดีแล้วพี่ เอาตีลูกคู่ให้สักหน่อยเนาะ
อืมครับไป
ห้าห้าสองเลยห้าห้าสามเลย
เออดูคู่แล้ว
โอ้ยโอ้ยเนาะ
โอ้ห้าห้าเลยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันตก
เอาลูกนี้ชอบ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 
เอาอีกเนี่ย
จบแล้ว
สี่สองเลย
อย่างนี้กี่ห้าสองเมตรแล้ววะ
ไม่รู้ผมชอบไปทางสี่นะตอนเนี้ย สมมติผมทิ้งสี่ไม่ได้นะ
เตียงสูงเหรอเงียบจ้อยเลยนะ
ห้าสองดีกว่า
ห้าสองเมตรละบ้าลูกคู่นี่
เต็งห้าร้อยนะ
เต็งห้า ห้าต่ำห้าสาม
โอ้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 
แมง เรียนเป็นเกี่ยวกับห้าอย่างเดียวแล้ว
ห้าเปิดอะซ่อนอะห้าสามสองห้าสามเอี้ยว ห้าสองเอี้ยว
ก็ห้าตลอดเลย
ห้าเอี้ยวเอี้ยว
อันนี้เปิดที่หกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เอาเราลองดูดูกาห้าต่ำเมื่อ
ราคาต่ำ เอา หาดู
เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวกับห้าไม่ต้องเล่นนะลูกพี่
สี่นี่ที่สอง
อันตราย
อีโต้
ตกห้าแล้ว
ก็ห้าดิ
เออเหลือ โอ้ไม่ใช่เว้ย หกสามสอง
เอ
โอ้โห
อเฮ้อเออได้สามสองคืน
จะเปิดทิ้งอยู่แล้ว
หกสามสอง
สี่ใบสี่ใบ
จะเปิดทิ้งอยู่แล้วกีดิ
สองเป็นห้าไม่ใช่นะเว้ย
ใช่สิ
เดี๋ยวนี่อีโต้อีโต้
อีโต้อีโต้
อีโต้อีโต้
กดไปก็ไม่อยู่เดี๋ยวเราหายไปอีกใบนึงนี่
ไม่หายหรอกมันจะหายไปตรงไหน
เอาหายไปก็มืออาเลย
สี่แปดอ่ะ
สี่ร้อย
จะถ้าเป็นห้าสามสองนี่สนุกขนาดนี้
หนึ่ง
โอ้เบิ้งเองเบิ้งนะทีนี้
สอง
ติงไปตั้งสองร้อยไม่เอา
สาม
ทีสองร้อยสามร้อย คิดว่ามันมีสี่
สี่
โอเคครบทีม
เนี่ยสาม
นี่นะอันนี้ก็
โอ้ย
สอง
เก็บ
อันนี้ก็
ตัวสามสองกูเรียนสองสามสี่เนาะ
คนเดียวขนาดสิบเอสยังเก็บ
เห็นกับพี่เป็นเกาะห้าด่าไหมล่ะเฮ้
โอ้แม่นเหรอทางนั้น
โอ้โห ไม่คุยหรอกห้า
อืม
ห้าอีกดิ
อันนี้คือ
เอออันนี้คือ
ห้าอีกเหรอ
ผมไม่อยากจะคุยด้วยคุณนี้ได้แค่ตาเดียวสิแล้วเป็นห้าอีกเลย
อย่างนั้นคือเก่า
อย่าเลยไม่กล้าเทียงเลยพี่วันว่าแต่ห้าแต่ห้าแต่ห้า
ห้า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 มึงเต็งห้าเลยกูจะยักไปตัว
อันนี้จริงเมื่อนี่แหละเอาเนี่ย
เต็งห้าแน่น่ะ
นั่นเนี่ยเมื่อนั่นน่ะไม่รู้กี่บาทนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าสองสองร้อยยี่สิบ ยักร้อยหนึ่ง ร้อยยี่ ยักร้อยหนึ่ง ใส่ห้าสี่แล้วเอานี่ ปึ๊บ
ให้ยอดยังไม่ยอด
เขาบอกทำอะไรได้
คุ้มแต่ห้า
ได้ดิแก
เอ๊ะ
ได้ดิแก
ว้ายมีเยอะมีหลายกระเป๋า
มันจะจกยากนะ
กันไปสักหน่อยใบเดียวโดด
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นนะ
โอ้ยอย่าไปเล่นเกี่ยวกับห้า
ก็ก็ต่ำไหม
มาทดอ่ะ
ตัวโต๊ะละเด้นี่เดี๋ยวหาตัวโต๊ะให้นี่
อืม
อ๋อ
ผ้าดำ เดี๋ยวให้คนดูว่า แม่งเขาแทงกันแล้วมึงยังจะลีนอะไรอีกเหรอ
บอกแล้วอย่าเล่นก็ห้า
ห้า ห้าสี่เอี่ยว
โอ
ห้าสี่เอี่ยว
้เฮ้ยพี่โดนห้าเอี่ยวนี่ว่ะ
ครับ
โดนดิแปดเอ้ยแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
เอามาพิษด้วย
ห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่
โอ
ห้าสี่ห้าสี่กินนี่กินนี่กินนี่กิน
้น่าเกลียดน่าเกลียด
น่าเกลียด
โอ้แทงชอบห้าสาม
ร้อยนะ ห้าสี่
โอ้ต้อง ตอนนั้นจักบาทประมาณอย่าทิ้งไว้
เออนี่ร้อยยี่เหรียญร้อยหนึ่งว่าตัวไปยี่สิบบาทใช่ไหม
อันนี้ร้อยหนึ่งอ่ะจ่ายแล้วเนาะ อันนี้ห้าร้อยนี่จ่ายนี้ก่อนนี้ไล่ไปที่เพจนี่
ห้าร้อย
ครับ
หนึ่งสอง สี่ห้า
เออลูกพี่ก็ขาดทุนจากห้าเอี่ยว
เอาให้แต่สองร้อย
ขาดเลย
ห้าร้อย
อันนี้
ห้า
ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า กัก
ดีนะ
สามร้อยยี่
อะไร สามร้อยยี่ สามยี่
ห้าเอี่ยวหนึ่งใบ
ยี่ห้า
ให้ย่อให้ย่อใบหนึ่ง
ต่ำ ต่ำมากจริงเนาะพี่
อันนี้ของใครเนี่ยเต็งอีกยี่สิบบาท
ฉันฉันฉัน
เออติงยี่สิบของเสือ
อ่า
อืม
พี่ยี่ภาษาอะไรให้แปดสิบเนาะ
แปดสิบ
ครับ
สี่ร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิบไปแม่
อะไร
อันนั้นเขายิบไปแปดสิบอันนี้ของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ฉัน
สี่ร้อยแปดสิบอันเนี่ย
ครับ
ตอนยี่
ทอนให้หมดยี่สิบ อืม
อ่า
เก่งต่ำมีกำไรยี่สิบบาท โอ้ย
ห้าอีกดิ
คืออีกแหละ
อืมห้าสามสองห้าต่ำเลยกูตาเนี่ยเอา แลกแบงค์ยี่สิบ
เออแต่มันพร้อมไป
อือฮึ ห้าสองห้าสามห้าต่ำกูได้กินแล้วนะ
แตงยี่สิบนี้แค่นี้เด้อ
อือฮึ
เนี่ยยัดแล้วก็มีแค่นี้แหละ นี่อันนี้สุดท้ายนี่แหละ
ผมว่า
แกรก
ถึงห้านะ
สองร้อย
พริกนะ
จุดห้าสามห้าต่ำแล้ว
โอ้ยมีลูกเปลี่ยนนะ
ก็นั่นดีลูก
ผาดำตัวสามสองเอา
ฮะ เปลี่ยนก็ไม่ไม่รักแบบไอ้ลูกเก่า
อืม
โอ้โอ้โอ้ กระถู โอ้ทำไม
ห้าสามสองมาจุ๊บตายนะบอกเลย
อืมห้าสามสองนั่นแหละสวย
รถเมล์สายห้านี่
ให้ยอด
คนขึ้นเกลี้ยวเลยเหรอ
ไปกี่ใบไม่รู้
อ่ะ
โอ้โหวางให้เนี่ยไม่ยักแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
ดูต่ำนะ
เอา
ห้าสามเอี่ยวไป
เล่นไปต่ำโอ้
ห้าเม็ดแรกไว้
ห้าแล้ว
ห้าสี่เอี่ยวหรือสี่อ๋อได้
โอ้
ห้า
เติม
ย
สี่สี่
ห้าเยอะ
อยู่ต่อห้าสามสองเอิด มันถึงห้าร้อยนะ
หนึ่ง
อืม
สามร้อย
เดี๋ยว
มาที่ใส่ให้
มาเมื่อนั้นแหละ
หนึ่ง
ห้าสี่สี่
สองสามอ่ะ
เบอร์
มาเมื่อนั้นเนี่ยโอ้ไม่กินมาเมื่อนั้นมันฉันนี่
อืม อืม
โอเคไม่เข้าท่าหรอพี่
ไปติ้งจะต่ำถ้าติ้งแต่ห้า
เปิดมาโพโลกับห้าเลยเนาะ
เม็ดแรกก็ห้าเลยอ่ะ
มันมันอยู่หลายกว่ามันไม่อยู่
ห้าต่ำแล้วกูเนี่ยเอา
แทงเลย
มันถึงห้าแล้วสองร้อย
เจ๊นะแทงเลย
กูจะพาเลยกูชอบห้าต่ำห้าสามเดียว
ชอบห้าสี่ตัวนี้
ใส่ห้าสามเลยนึงเอา
จะทุ่มเหรอฮะ
โอ้ตีหนึ่งไปแล้ว
ห้าทุ่มจะสี่สิบแล้วพี่
ห้าตอนนั้นกูดู
ห้าทุ่ม
อะไรนะฮุกเอี้ยวฮุกเอี้ยว
บ้า เทพด้วยอ่ะ เอาไว้ตรงนี้เหรอตัวสองร้อย
เอา
เทพ
เฉลยยักษ์อะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวไปยักษ์เลยเก็บไว้ลูกห้า
อืมไม่เอา ชอบสี่
ชอบตัวเดิม
ห้าสามเดียวเด้อ
สาม
สาม
สี่โซโอ้
สี่สองเอ
สองสามสี่
อห้าไปไหนเว้ย ขาดห้าตัวเดียวโดดๆเลย
กระติกซ่อมสองร้อยเลยว่ะของพี่ตัว
เทพก็สี่สามเอียว
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ก็ซ่อมสองร้อยถูกแต่สามโอ้ยเออถูกสี่ด้วยนี่ว่ะ
ถูกสี่ดาเลย
อืม